มา มาอีกคนไหม
กูไม่ปิดซิปนะเพราะปิดไม่ได้
แล้วมึงดูพวกกูนอนกัน มันนอนด้วยกันไหม เดินเหอาโบจิมากู
ปิด ปิดไม่ได้
เดี๋ยวมันซิปแตก
รีวิวมากางเต็นท์
คือแบบนอนกันให้คุ้มไปเลยนะเต็นท์เดียวอะ
ขยับตัวหน่อยสิเพื่อนๆขยับตัวหน่อย
เออขยับไม่เต็นท์นี้คือล็อกไว้แล้วมึงห้ามขยับตัว ขยับตัวไม่ได้นะคะ จริง
รีวิวเต็นท์
การซ้อมซ้อมซ้อมการวางพื้นที่ด้วย
ใช่
เกลียดเสียงหัวเราะมัน เต็นท์เต็นท์มันจอง
มึงดูเต็นท์อุทยานเอาม่อนจองดิม่อนจองเต็นท์อุทยานมึงดู ดูดิ
กวาง
มึงดูแสงตื่นเช้ามากูตื่นตั้งแต่หกโมงนะมึงดูดิแสงทะลุหน้ากูเข้า